เดี๋ยวดูแม่ค้าสวยๆก่อน เรียกอะไรนะ
ข้าวปุกงาดำ
ข้าวปุก
ตรงนี้มีป้ายอยู่
ข้าวปุกงาดำ
ใช่
ถ้าไม่ได้กินก็
มาไม่ถึงไปเลยเนี่ย
มาไม่ถึงปาย อืม
ถ้าไม่ได้กินมาไม่ถึงปาย
นั่นคืออะไร
อันนี้งากับน้ำตาลอ้อย
อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเบาหวาน
อันนี้ก็นมนิดเดียว
นิดเดียวพอ
จ้า
ใส่โรยงาดำ
โรยงาน้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อย
แล้วก็นมค่ะ
แล้วก็นมนิดหน่อย
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนโรตีเนาะ
ค่ะ
โรตีคนดอยเนาะ
ใช
<laughs>
่
เออ ง่ายดีอะ
โรตีเมืองแป
แล้วทางนู้นคืออะไรนู่นน่ะ
อันนี้มีอยู่นาน
อืม อ้าว เสร็จแล้วของผม
เสร็จแล้วจ้า
อะไรคะ
ยี่สิบจ้ะ
ข้าวปุกงาดำ หรืออีกชื่อหนึ่ง ตั้งให้ใหม่ก็คือ โรตีดอย ถ้ามาปายแล้วไม่ได้ทาน ข้าวปุกงาดำ ถือว่ามาไม่ถึงปายนะครับ ข้าวปุกงาดำ ท่านผู้ชม อร่อยครับ ทานคู่กับ บะหมี่ยูนาน อร่อยครับ ที่นี่คือ ถนนคนเดินอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
เออเอาข้าวเหนียวผัด
หลังจากช่วงโควิดมาก็ เงียบเหงาไปบ้างนะครับผม ก็รอวันครับที่วันไหน จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ก็มีร้านค้าบ้างเล็กน้อยนะครับผม ก็ไม่ถือกับเหงานะครับ ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวปายนะครับ ก็ ก็ยังเดินมาเที่ยว ที่ถนนคนเดินได้อยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ กันยายน หกสาม ครับ ลุงอ๊อดก็
เอาโลโลแหละ
ได้นำพา
กินนาโล
เพื่อนๆนะครับผม
อ่าลูกสาว
ท่านผู้ชม เอฟ ซีทั้งหลายนะครับ
ลูกสาวข้าวพวกกว่านี่โมขนาด
มาทาน บะหมี่ยูนนานครับผม กินแล้วจะได้อยู่นานๆนะครับ
จะได้อยู่นานๆสวัสดีค่ะเอาหมี่กะ เป๊ะเดี๋ยวเนาะ
ก็ทานกับข้าวปุกงาดำ ใครไม่ทานมาไม่ถึงปาย